วันนี้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ FC นะครับมีคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับหลังจากที่ผมได้ ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของส่วนผสมหนาส่วนผสมบางลงไปนะครับทีนี้เมื่อปล่อยคลิปออกไปนะครับสู่โลกออนไลน์ก็มีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าแล้วสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมบอกไปทำไมไม่บอกว่า ส่วนผสมบางสีหัวเทียนมันจะเป็นอย่างไรส่วนผสมหนาสีหัวเทียนมันจะเป็นอย่างไรนะครับดังนั้นในคลิปนี้ก็ถือโอกาสมา เล่าแล้วก็ตอบคอมเมนต์ไปในตัวด้วยนะครับอยากให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ชมซ้ำกันอีกสักหนึ่งรอบในส่วนของเรื่องหัวเทียนนั้นผมก็ได้ทำคลิปนะครับลงไปหลายคลิปหลายครั้งแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมในเนื้อหาของคลิปที่เกี่ยวกับหัวเทียนได้เช่นเดียวกันหรือใครจะชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาทั้งสองเรื่องนะครับเรื่องของส่วนผสมหนาส่วนผสมบางมารวมกันกับเรื่องของสีหัวเทียนในคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับจากแผนผังนี้นะครับที่ผมได้ทำคลิปไปในรอบที่แล้วนะครับก็เกิดเป็นประเด็นคำถามขึ้นมาว่าทำไมผมไม่ลงสีหัวเทียนให้ด้วยนะครับในส่วนของเรื่องส่วนผสมนะครับในคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้บอกไปนะครับสมมุติว่า นะ มีข้าวอยู่15จานนะครับสมมุติว่าข้าว15จานนะครับกับน้ำปลา1ขวดนะครับซึ่งถือว่าเป็นอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีสมมุติว่ามันเป็นอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดี15ต่อ1สมมุติว่านะครับน้ำมัน15ส่วนต่อ อากาศ15ส่วนต่อน้ำมัน1ส่วนหรือเอาเป็นภาษาบ้านเราง่ายๆก็ข้าว15จานกับน้ำปลา1ขวดก็แล้วกันเอามาคลุกเคล้าใส่กันถือว่าลงตัวไม่จืดไม่เค็มนะครับถือว่าปกติก็แล้วกันนะครับทีนี้ในเมื่อเรื่องของ ส่วนผสมที่พอดีหัวเทียนมันจะเป็นสี เทา น้ำตาลน้ำตาลอมแดงนะครับเทาน้ำตาลน้ำตาลอมแดงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอันนี้ผมจะขึ้นรูปให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูนะครับส่วนผสมที่พอดีนะครับหัวเทียนจะเป็นสีเทานะครับเทานะไม่ใช่ขาวเทานะครับแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอมแดงประมาณนี้ก็ถือว่าส่วนผสมที่พอดีนะครับทุกท่านทีนี้เรามาดูนะครับถ้าส่วนผสมหนานะครับถ้าส่วนผสมหนานะครับเนี่ย ส่วนผสมหนาเราตัดข้าวออกไป5จานให้เหลือ10จานถ้าข้าว10จานนะครับถ้าข้าว10จาน ต่อน้ำปลา1ขวด ทีนี้แหละความนัวความแซ่บมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับอันนี้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆว่าข้าว10จานกับน้ำปลา1ขวดมันจะเค็มละทีนี้นะครับ จากพอดีนะครับเอาข้าวออกไป5จานแต่น้ำปลายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะครับมันก็กลายเป็นเค็มนะครับ10ต่อ1อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเค็มนะครับในกรณีที่เค็มหรือว่าส่วนผสมหนาเนี่ยนะครับหัวเทียนก็จะเป็นสีดำแห้งนะดำแห้งย้ำนะครับดำแห้งเดี๋ยวขึ้นชาร์ตให้ดูเลยส่วนผสมหนาก็คือดำแห้งนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้นะครับ เมื่อเรานะครับรู้แล้วส่วนผสมหนามันดำแห้งเรามาพูดถึงเรื่องของส่วนผสมบางบ้างจากข้าว15จานต่อน้ำปลา1ขวดลดลงมาเหลือข้าว10จานต่อน้ำปลา1ขวดกลายเป็นส่วนผสมหนาทีนี้ นะครับเราใส่ข้าวเข้าไป20จานใส่ข้าวเข้าไป20จานกับน้ำปลา1ขวดเพื่อนๆคิดว่ามันจะมีรสชาติไหมทีนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าส่วนผสมบางนะครับอันนี้เรียกว่าส่วนผสมบางคำว่าส่วนผสมบาง นะครับ สีหัวเทียนจะเป็นสีขาวสีหัวเทียนจะเป็นสีขาวนะครับเพื่อนๆนะอันนี้เรียกว่าส่วนผสมบางนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็บอกให้เพื่อนๆได้รับรู้ไว้นะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางก็แล้วกันที่ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับในเมื่อเรารู้เรื่องสีหัวเทียนไปอย่างที่ทุกท่านได้บอกไปนะครับว่าสีหัวเทียนไม่ว่าจะเป็นรถ2จังหวะรถ4จังหวะสีมันเหมือนกันเลยนะครับแต่สีของ2จังหวะ ส่วนมากจะออกเป็นเทาไม่ออกเป็นน้ำตาลแดงนะครับทุกท่านถ้าใครอยากได้น้ำตาลแดงนะครับท่านก็ต้องไปปรับจูนเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปอีกนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับทีนี้ เรามองในมุมย้อนกลับกันคำว่าส่วนผสมหนาส่วนผสมบางนะครับให้เพื่อนๆได้รับฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เรื่องของส่วนผสมหนาส่วนผสมบางสมมุติว่ามีข้าวอยู่15จานเหมือนเดิมข้าว15จานนะครับ มีข้าวตามปกติแหละ15จานแต่บังเอิญน้ำปลาหกไปนะครับบังเอิญน้ำปลาหกไปนะครับ เหลืออยู่สักค่อนขวดก็แล้วกันนะครับทีนี้มันจะกลายเป็นส่วนผสมบางแล้วนะ นะครับมันจะกลายเป็นส่วนผสมบางนะครับทุกท่านเพราะว่าน้ำปลามันน้อยลงแต่ข้าวมันเท่าเดิมเช่นเดียว นะครับกับเวลาเราซ่อมรถอากาศเข้ามาเท่าเดิมแต่น้ำมันจ่ายน้อยลงนะครับมันก็เป็นเรื่องของส่วนผสมบางเช่นเดียวกันเราอย่าไปมองที่ อากาศอย่างเดียวเราอย่าไปมองที่น้ำมันเพียงอย่างเดียวในเรื่องของส่วนผสมหนาส่วนผสมบางนะครับทุกท่านนะเห็นไหมนะครับ ทีนี้นะครับคำว่าส่วนผสมจากเดิมรถที่เคยเป็นส่วนผสมหนาเนี่ยนะครับ อากาศเข้ามาน้อยนะครับ แต่บังเอิญ นะครับ อากาศนะครับ สมมุติว่านะครับเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วหลง <laughs> สมมุติว่าอากาศเข้ามาน้อยอยู่แล้วนะครับ อากาศเข้ามาน้อยนะครับ แต่บังเอิญนะครับ ปริมาตร อากาศเข้ามาน้อย แต่บังเอิญนะครับ น้ำมันนะครับน้ำมัน สมมุติว่าเป็นคาร์บูเรเตอร์อุดตันนะครับกรองอากาศก็อุดตันนมหนูก็อุดตันนะครับ ทีนี้น้ำมันจากน้ำมันเข้ามาเยอะกลายเป็นน้ำมันเข้ามาน้อย อากาศเข้ามาน้อยก็กลายเป็นส่วนผสมที่พอเหมาะพอดีได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าบางครั้งบางทีเราจะไปมองมุมเดียวไม่ได้ในการทำงานนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับจากส่วนผสมที่บาง รถที่ไม่ถอดไส้รถที่ไม่ใส่ไส้กรองอากาศเลยนะจากรถที่ไม่ใส่ไส้กรองอากาศเลยทีนี้ นะครับบังเอิญอีกบังเอิญนะครับ นมหนูมันสึกนะครับนมหนูมันสึกนะครับ อากาศมันเข้ามาเยอะอากาศเข้ามาเยอะมาบวกกับน้ำมันเยอะนะครับ จากเดิมส่วนผสมบางนะครับ อากาศเยอะน้ำมันปกตินะครับ ส่วนผสมบาง แต่ทีนี้อากาศเข้ามาเยอะแต่หัวฉีดจ่ายเยอะหรือว่านมหนูมันสึกนะครับ น้ำมันเข้ามาเยอะก็กลายเป็นส่วนผสมที่พอดีได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ บางครั้งบางทีเราอย่าไปมองที่อากาศอย่างเดียว บางครั้งบางทีเราอย่าไปมองที่น้ำมันอย่างเดียว ในเรื่องของส่วนผสมหนาส่วนผสมบางนะครับ ทุกท่านแต่ที่แน่ๆนะครับ สีหัวเทียนนะครับ มันก็บ่งบอกให้อยู่แล้วนะครับ สีน้ำตาลนะครับ จะเป็นเรื่องของสีน้ำตาลเทาเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของส่วนผสมที่ปกติ สีดำนะครับ สีดำก็จะเป็นเรื่องของส่วนผสมหนานะครับ สีขาวก็จะเป็นเรื่องของส่วนผสมบางตามนี้นะครับ ที่ FC ถามเข้ามานะ
เอาละนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม สวัสดีทุกท่านครับ